สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุริมจะพาเพื่อนๆมาตัดกล้วยไปขายนะคะ วิธีตัดของปุริมนะคะ จะแบ่งกล้วยออกเป็น3ส่วนนะคะ1 2แล้วก็3นะคะ เราจะไม่ตัดตรงกลางแล้วก็ไม่ตัดโคนนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราตัดแล้วกล้วยมันจะชนดินนะคะทำให้กล้วยแตกเนาะเราจะตัดประมาณนี้นะคะ นี่ หวีใหญ่มากนะคะ เครือใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ถ้าหวีประมาณนี้นะคะ ขายอยู่15 บาทนะคะ หรือ20 บาท ถ้าเล็กหน่อยก็10 บาทนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บุริมจะตัดไปขายนะคะ แต่ว่า แบกกลับบ้านไม่ไหวนะคะ ช่วยหน่อยละกัน เสร็จแล้วเราก็ตัดต้นมันทิ้งนะคะ ค่ะ
นมกับของจักบาทนะจะร้อยนะ
บ่อยมันตามคำนะ มือไหนหอมก่อน
ถึงเวลาขายกล้วยแล้วนะคะทุกคนมาดูนะคะว่าวันนี้ปุริมจะขายหมดไหมนะคะ ประมาณ3ตะกร้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ปุริมมาขายกล้วยนะคะ ดูว่าวันนี้ปุริมจะขายกล้วยหมดไหมนะคะเพื่อนๆ นี่จากกล้วยของปุริมที่ตัด แล้วเมื่อวานนะคะ วันนี้ปุริมก็จะมาขายนะ แม่ค้าคนไหนสนใจก็แวะมาซื้อกล้วยปุริมได้นะคะ ดูว่าวันนี้เราจะขายหมดไหมนะคะ หมดแล้วค่ะทุกคนเหลือแค่นี้นะคะ วันนี้ ขายดีมาก